อ้าวสวัสดีครับมาเบิง เครื่องอีกชุดนะครับของ ไอ้ต้นนะทวีศักดิ์ บ้านหินลับเครื่องเสียงเพิ่นเนาะ เจ้าของเพิ่นก็เริ่มเมาแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนตก อาจจะไม่ได้เห็นหน้าตา ของเครื่องปรุง อันนี้ก็เป็นได8 กิโลครับ8 กิโลว่างั้นนะครับที่สอบถาม นะครับเป็นตู้รถถังครับเป็นตู้รถถัง ด้านหลังเป็นตู้รถถังนะครับ มีหม้อ step down นะครับ มีเครื่องปั่นไฟมันออกไปไหมเนาะ เดี๋ยวไอ้เบิ้งเครื่องปรุงจักหน่อย เบิ้งเครื่องปรุงของเอกซาวนะครับเอกซาวชัยภูมิเป็นของเอกซาว A9000 นะครับมีคอร์ดมีคิว ระบบก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เป็นระบบ มีดิจิตอลแล้วก็ ระบบของอนาล็อกนะครับเป็น mix ไม่รู้ของอะไรนะว่าปกพกไว้เนาะเดี๋ยวฝนตก power ของเอกซาวชัยภูมิ A9000 นะครับถือว่าน้ำเสียงไม่ธรรมดานะครับ ตอนนี้ไปดูด้านหน้านะครับ ตู้เสียงกลางมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9ตู้เนาะ ช่วงนี้ก็รอขณะที่แห่นะครับ ใส่ระบบ เจ้าของเพิ่นกลับเมาแล้ว เจ้าของเพิ่นกลับเมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ว่าน้ำเสียงก็ไม่ธรรมดาอีกเครื่องเสียงชุดหนึ่งของบ้านหินลับนะครับในตำบลหนองสวรรค์ วันนี้ก็ ใส่ลูกหนัก ใส่ลูกหนักนะครับก็คือ เป็นของรถถังนะครับใส่ตู้รถถัง ช่วงนี้มันก็โปกไว้เนาะ ฝนตกเดี๋ยวฝนน้ำจะถึงดอกเนาะ ครับ น้ำเสียงก็ไม่ธรรมดานะครับ น้ำเสียงไม่ธรรมดานะครับน้ำเสียง ของ ต้นเศร้าเนาะต้นเศร้าบ้านหินลับเนาะ เรียกว่า เป็นตู้รถถังทั้งหมดก็8 ดอก นะครับ8 ดอกถือว่าน้ำเสียงก็ใช้ได้นะครับ เครื่องทำไฟก็กำลังวัตต์ก็สูงอ๋อยังมีอีกครับมีอีก โอ้บัดไหนมีอีกนะครับเป็น power แต่งนะครับ ซึ่งมันก็เป็นสร้างเนาะ มันก็เป็นสร้าง ประกอบ power เองนะครับ ถือว่าหลายตัวนะครับ power หลายตัวอยู่นะครับเป็นระบบ ที่ ผสมผสานนะครับฝีมือช่างนะครับ เป็นเครื่องเสียงที่ดังดีอีกชุดหนึ่งของบ้านหินลับเนาะ เครื่องทำไฟก็เป็นเครื่องทำไฟเพิ่นกะกำลังไม่ตกนะครับ กำลังไม่ตกนะครับ แล้วก็ดูด้านหลังไฟนะครับ เพราะว่าเพิ่นปกทางหน้าไว้เนาะ ฝนสิตกห้ำเนาะ โอเคนะครับ ถือว่าระบบก็ไม่ธรรมดานะครับ A9000 ของเอกซาวด์ชัยภูมิก็ถือว่าไม่ใช่ย่อยนะครับ ที่เพิ่นนำมาใส่อยู่นี่เนาะ ก็ไม่ธรรมดานะครับเนาะ ก็เบิ่งไปส่ำนี้ก่อนเนาะ ก็ขอบคุณท่านที่เข้ามาชมระบบของเอกซาวด์ชัยภูมิ เจ้าของเพิ่นเมาแล้วเนาะ เจ้าของเพิ่นถือของเบียร์อยู่นะครับ ก็ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ อันนี้เครื่องของต้นซาวด์นะครับ ที่ว่าน้ำเสียงมันก็บ่ธรรมดาว่าหั่น ทีมงานมักเมานะครับ บุญบั้งไฟหินลับศิลามงคล